โอเคพี่ได้ยินนะพี่โอเคพี่เร่งเครื่องไปเลยเร่งเครื่องเลยเฮ้ย control หลุดเร่งเครื่องไปเลยเร่งเลยเร่งแล้วดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องโอเคได้ได้ดับไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่
ยังเร่งไม่หมด
control มันหลุดมือไงทีแรกอะ
โดนเขาหลุดเนี่ย
เขาเมื่อกี้ control มันหลุดมือเขาบอกเขาวิ่งเป๋เลย
ของอะไรหลุดมือ
ผมมันอะไรหลุดมือเหมือนอดมอะ <laughs> ถ้าหงายหลังอะใบแตกดีนะความหนาแต่ไม่เป็นไรหรอกโอ้มานี่เร็ว นี่เร็ว มานี่เร็ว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 
ใบได้ได้ เอาไอ้โตดึงดีกว่าให้โตดึงล่ม
มานี่เร็ว
ลมมาขึ้นไวเนาะลมตั้งปุ๊บขึ้นเลยอะ
ขึ้นไหวตั้งง่ายเล่นขึ้นง่ายเลยนะเมื่อกี้เราพอดีมือเขาวิ่งขึ้นได้เลยนะ
อ่าโอ้
ไอเราคิดว่ามันจะไปเล่นที่อื่นนู้นวนเวียนอยู่กับคนนะมันอะ
เหนื่อยอะดิ
อันนี้นี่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 มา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 ทางนี้ทางนี้
ไปลงขี้โคลนตรงไหนมาเนี่ย
ทางนี้ทางนี้นี่มากินน้ำ
มารู้เปล่าตอนนี้เพื่อนนึกนึกถึงท่อนอะไรของเพลงอะไรอยู่
ไม่รู้
อ่ะใบให้เป็นเพลงห้านาทีบรรลุธรรม
ไปเล่นที่อื่นโตไปเล่นที่อื่นไปแล้วค่อยมาไป
ว่า อืม องค์พระศาสดานั่นแหละเราถูกเฉย
มันไปสำรวจมาแล้วไม่มีน้ำให้มันลงมีแต่ขี้เลน
ได้ปิดทิมเปล่าเนี่ย
ฮะ
พอเพราะว่าองค์พระศาสดา
ได้ปิดทิมเปล่า
ปิดอยู่
ปิดนะ
ยังไม่เปิดหรอก
นั่งลงนั่งลงมานี่
โอ้ขนาดปิดยังไวเลยนะ
ไม่ไร
ปิดยังไวอะ
ลองลืมตา
หนึ่งหนึ่งมันไปไรยังยังอย่า
ต่อไม่เข้าไปมานี่มานี่มานี่อย่า
โตมังดิ
ต่อมานี่เลอะตีนเองก็เลอะ
เอ้ย
เล่นกับเด็กด้วยเหรอ่ะ
ไม่ชอบเด็กอะ
แค่เล่นนะ
ชอบเด็ก
แต่มันตีนมันเลอะไงไปลุยขี้โคลน
ไม่เอาไม่ขึ้น มานี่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 ลูก
มานี่มานี่ ตีนเลอะอะเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่มานอนบนหญ้าเนี่ยเออ นอนลงนอนลง นอนลงเลยงั้นน่ะ
เปลี่ยนใจ
บอกให้นอนลุกขึ้น
อ่ะนั่งลงหาหญ้าเนี่ยนี่
เห็นแล้วเสียตรง control อะ
นี่อันนี้ อันนี้แสดงว่าล้มเป็นพี่ต้นล้มล้มเป็น
ขวาที่หลังก็เป๋ลมก็เอียง
อ๋อ ปล่อยเอด้วย
อ่ะหนึ่งเดี๋ยวช่วยเคลียร์ลง
ปล่อย control ด้วย
ครับ